ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ อภัพพฐานะสำหรับผู้ที่ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิอีกนัยหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้หกประการเหล่านี้มีอยู่ หกประการเหล่าไหนเล่า หกประการคือ เป็นไปไม่ได้ ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ จะพึงปลงชีวิตมารดา เป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ จะพึงปลงชีวิตบิดา เป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ จะพึงปลงชีวิตพระอรหันต์ เป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ จะพึงคิดประทุษร้ายตถาคต แม้เพียงทำโลหิตให้ห่อ เป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ จะพึงทำสงฆ์ให้แตกกัน เป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ จะพึงถือศาสนาอื่น นอกจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แลฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้หกประการ